ก่อนอย่าเพิ่งเดินขึ้นมานะครับ ที่จะเข้าโบสถ์นะ อ่ามีท่านอื่นรออยู่ก่อนนะครับ เราไปต่อแถวกันก่อนใช้เวลาไม่นานนะครับ ต่อแถวก่อนนะครับ ต่อแถวก่อน
ขอบพระคุณนะครับ ขอขอบคุณมากๆ
เอากระเป๋าลงได้ไหมเห็นแล้วนะ
ก็จะเป็นต้นไกรนะครับ <coughs> ที่มาคุมตัวโบสถ์เอาไว้นะครับ <coughs> นี่เป็นบริเวณด้านข้างของโบสถ์ครับ <coughs> บริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อองค์พระเจ้าตากครับ <coughs> ก็จะมีรูปปั้นของ ทหารที่มาฝึกมวยครับ ข้อมูลก็คือ อ่าบริเวณนี้ครับจะมี องค์พญาพิชัยดาบหักครับมาช่วยฝึก ดาบฝึกมวยให้กับทหารครับ <coughs> ที่กางเกงก็จะมี ท่าต่างๆ เขียนเอาไว้ ครับส่วนตรงนู้นก็คือเป็น ส่วนของการ ใช้อาวุธครับ โอเค วัดบางกุ้งนะครับก็จะมีเรื่องเล่ามากมายนะครับเกี่ยวกับ อดีตที่องค์พระเจ้าตากนะครับ ลงมา ช่วย รบ กับพม่านะครับ